เมื่อเราจะใช้ส้อมตอกหนังก็จำเป็นที่จะต้องหาวัสดุมารองรับนะครับ เพราะว่าจะตอกให้ทะลุกับตัวชิ้นงาน ซึ่งเราจะใช้เขียงหรือแผ่นรองตอก โดยที่มันก็จะมีให้เลือกหลายอย่าง อย่างแรกที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นเขียงไม้ ซึ่งเป็นเขียงทำกับข้าวธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ก่อนจะใช้งานก็หาเศษหนังมาปิดซะให้เรียบร้อย เอ่อแล้วก็หลังจากที่เราใช้งานไปได้สักระยะหนึ่ง ถ้าสภาพของเศษหนังมันยับเยินก็เปลี่ยนใหม่ซะนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้เขาเรียกว่าพลาสติกซูเปอร์ลีนนะครับ ที่ร้านที่เขาวางขายนั้นส่วนใหญ่จะเป็นของเศษพลาสติก เพราะว่าขนาดความกว้างความหนาความยาวในแต่ละแผ่นที่วางขายนั้นจะจะไม่เท่ากัน ก็แนะนำให้มีสักสองขนาดนะครับ ขนาดหนาๆอันหนึ่ง แล้วก็แผ่นบางๆสักแผ่นหนึ่ง เวลาทำงานก็จะสะดวกยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าอย่างหนา เหมาะกับงานทั่วไป ส่วนอย่างบางๆนั้นก็จะเหมาะกับงานในลักษณะนี้นะครับ เวลาใช้ก็ใช้งานเพียงด้านเดียวนะครับ อย่าใช้ทั้งสองด้าน เพราะว่าถ้าเราใช้ทั้งสองด้านนั้น เอ่อ รอยตะปุ่มตะป่ำที่เป็นรอยตอกส้อมนั้น เอ่อ จะเข้าไปขูดขีดกับงานของเรา ซึ่งจะทำให้งานนั้นเสียหายได้